ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป อี พี วันนี้ก็ต่อเนื่องจากสองครั้ง อี พี ที่แล้วนะครับนะก็ยังอยู่กับการเปิด GCP-03 นะครับผมใน part ที่ สาม ของเราอีก สี่บล็อกสุดท้ายนะครับมาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าในรอบอ่า part สุดท้ายเนี่ยอีก สี่ กล่องเราจะได้อะไรกันไปบ้าง โอเค อันนี้พี่ตัดหัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเค ก็ข้างใน promo นะครับนะแยกไว้ โอเค ก็มาดูกันเลยดีกว่าซองแรกกันเลย Shadow Grow Grow โอ้โห แล้วก็ Dark นะครับผม ซองแรกเปิดมานี่ก็กระจายนะครับ มุลา ลิงนะครับผมโกรแล้วก็มุลา โอเค คางเงโลนะครับ แล้วก็อาเคเลเมนแล้วก็มุลา Shadow Dark ครับผม Dark Dark มุลา พี จี จี เอส พี ต่อมาครับผม Dark Dark Link Grow Dark ครับผม Grow Dark Shadow อา มูลาเออ คางเง แล้วก็มูลา Dark จะได้ จี ไอ ไหมเอ่ย part นี้ คางเงโกร มูลา มูลา Dark ครับผมโกร Shadow Link Link มูลา มูลา Shadow โกร Shadow มูลา มูลา มูลาเยอะอะเยอะมากๆเยอะจริงนะครับ อาเคร มุลา เฮ้ยทำไมบล็อกนี้เครสองใบเลย อ่ะ อา Dark แล้วก็มูลา โกร Dark โกร โกร โกรอีกแล้ว มุลา Dark มุลา โอ้ มูลาเยอะ ดกเลย Shadow ครับ Dark Dark Shadow อา ลิง คาเง คาเง มุลา นะครับ จะหมดบล็อกแรกแล้วนะครับใน part สาม Shadow นะครับ ขออนุญาตจับกล้องนิดนึง โอเค มุลา ลิง Dark โกร ลิง ลิง คาเง สองซองสุดท้ายครับบล็อกที่หนึ่งของ part ที่สามมุลา Shadow มุลา Shadow ซึบซึบโอเค Shadow Dark คาเงลิง โอเคครับผมหมดแล้วนะครับนะรอบนี้มูลาเยอะมากนะครับบล็อกที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับไม่ช้าแล้วนะครับ ซองแรกนะครับเป็นมุลา Shadow มุลามุลาอุมุลามันเยอะมากเลยรอบนี้ นะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวสักครู่นะครับขอจัดดีๆก่อน ซึบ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  ซึบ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 โอเค ขออนุญาตจัดสักครู่ อ่ะ ซองต่อมานะครับมุลาคาเงมุลาคาเงโอ้นี่มุลาคาเงมุลาคาเงเลย ซองต่อมาครับ คาเง Shadow Dark โก ซองต่อมานะครับ คาเง โกร Dark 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 นี่ติดกันสองใบเลยมาทั้งฐานทั้ง stride หลักเลย นะครับ ใบซองต่อมานะครับผม Dark อาโกรคาเงโกร นะครับซองต่อมา มูไลอีกอะ Dark คาเงโกร ลิงรอบนี้น้อยมากๆซองต่อมาโกร Shadow มุลาโกร ซองต่อมาครับผม Shadow คาเงโกรคาเง ซองต่อมา มุลามุลาลิง Shadow ซองต่อไปเลย Dark โกรโกรลิง ยาวๆไปครับ Dark ลิงลิงคาเง ต่อมา มุลาโกมุลาลิง ต่อมา ลิง Shadow มุลาลิง ครึ่งบล็อกแล้วนะครับบล็อกสองของเราใน part สามโกร Dark มุลาโก มุลานี่เยอะจริงๆจัดก่อน เริ่มเบียดเบียนคนอื่นแล้วมูลานะครับ Shadow Dark Shadow Shadow ครับ ซอง Shadow มาเอง โกรลิงลิง Shadow จะหมดแล้วนะครับกับบล็อกสอง Dark คาเง Dark โก เครครับผม ลิง Dark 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 โก มุลา มุลา ซองสุดท้ายครับนะบล็อกสอง part สามของเรา มุลาโก แล้วก็โกรมุลา โอ้ วนกันอยู่แค่นี้ โอเค ก็บล็อกที่สองใน part ที่สามหมดแล้วนะครับ ต่อไปบล็อกที่สาม part ที่สามนะครับซองแรกไป ลิงครับผม Shadow มุลา ลิง Dark โกร โกร ลิง มาต่อเนื่องกันไป อา มูลา โก มูลา Shadow เดี๋ยวขออนุญาตจับวางดีๆอีกทีหนึ่งมันเริ่มไหลนะครับ การ์ดฟอยล์มันลื่น โอเค ซึบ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  ซึบโอเค มาซองต่อมาเลย Dark โกคาเงโกร ซองต่อมาครับผม Shadow Dark Shadow Shadow นี่ก็ซอง Shadow อีกแล้ว ลุยต่อ โกร Dark มุลาโกร ซองต่อมาครับโกร ลิง ลิง Shadow ซองต่อไปลุยไปเรื่อยๆ Dark โก มุลา มุลาสองใบเลย มุลาเยอะแยะไปหมด โกร Shadow มุลา ลิง นะครับซองต่อมาคางเงโร่โก Dark Dark โอ้มาทั้งสไตล์ละทั้งฐาน มุลา มุลา ลิง แล้วก็ อา Shadow Dark คางเง Dark โก มุลา Shadow มุลา มุลา Shadow ครับ คางเง โกร คางเง บล็อกนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะครับนะ มุลา โก โกร มุลา อู้ มุลาเยอะจริงๆนะครับ ต่อมาเป็น คางเง Shadow Dark แล้วก็โกร ต่อมาครับผม Dark อ่า ลิง ลิง คางเง ลิงรอบนี้น้อยมากๆนะครับนะ มุลา Dark คางเง โกร นะครับอีกสองซองสุดท้ายครับของบล็อกนี้นะครับ มุลาอีกแล้วคาเงมุลาแล้วก็คาเง นะครับซองสุดท้ายครับของบล็อกที่สาม part สามเรา เค ลิง Dark แล้วก็ Dark นะครับโอเคหมดแล้วครับผมนะบล็อกที่สาม part สามของเรานะครับน่าจะเห็นว่าลิงก์น้อยมากๆนะครับในรอบนี้พอๆกับคาเงเลยก็ว่าได้นะครับนะโอเคมาต่อที่บล็อกสุดท้ายนะครับของทั้งหมดของเรากันเลยดีกว่านะครับอีกยี่สิบซองไป ซองแรกเลยลิงโกร Dark คาเง ซองที่สอง Dark โกโกร มูลา ซองต่อไป เคครับ ลิง แล้วก็ลิงแล้วก็โกร ซองต่อไป Dark ลิงลิงลิงเออลิงมาแล้วลิงเริ่มมาแล้วลิงเริ่มแบบเติมพวกเติมของแล้ว ต่อไปครับผมมุลา Dark คางเงโกร ต่อมานะครับผม อ่า Dark เออคางเง Dark มูลายังติดมูลาอยู่ part นี้เราจะได้ จี ไอ สักใบไหม คางเง Shadow มูลามูลา ต่อมานะครับผม มุลาคาเง โกรคาเง ต่อมาครับคาเง อ่า Shadow ไอ้ Dark มูลา แล้วก็ Dark เริ่มเบลอละ ต่อมาครับโกรโกร Dark โอ เอส พี นะครับของมุรา ต่อมาครับผม ลิง Dark ลิง Shadow ต่อมา อ่า Shadow นะครับ คางอาโกโรแล้วก็คางเงแล้วก็ อ่า Shadow จะหมดแล้วนะครับ Dark อ่า Shadow แล้วก็โกร Shadow นะครับอีกไม่กี่ซองแล้วนะครับนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนับซองก่อนโอเค มุลามุลา Dark โกร นะครับซองต่อมา มุลาอีกแล้ว Shadow ลิงคางเง ต่อมาครับผม มุลา อา คางเงมุลาและก็ Shadow นะครับเหลือประมาณสี่ซองนะครับ Shadow โกรมุลา Dark อีกนิดนึงจะหมดแล้ว Shadow โก Shadow Shadow สองซองครับ จี อาร์ น่าจะได้ไหมอีกเนี่ยจะซองสุดท้ายแล้วเหรอ Dark ลิงมุลาโก โอเคซองสุดท้ายท้ายที่สุด นะครับเป็น อ่า มุลา Dark มุลาแล้วก็โกโอเคในบล็อกสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ จี อาร์ นะครับนะก็ได้ จี อาร์ ในการเปิด สิบสอง สิบสองบล็อกนะครับไปสามใบนะครับได้เป็น Phantom สองแล้วก็เป็นพระเจ้าหนึ่งนะครับก็ตามนี้แล้วกันนะครับนะยังไงเดี๋ยว deck profile เดี๋ยวทำให้ดูนะครับทยอยลงให้เรื่อยๆแล้วกันก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามในช่องกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel นะครับผมจะมีคลิปดีๆแบบนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปผมเจอใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ